อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้ป้ากาญจน์ตื่นแต่เช้าค่ะป้าการจะพาไปเที่ยวชมสวนเบญจมาศบานในม่านหมอกของอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ ซึ่งป้าการตื่นแต่เช้าค่ะวันนี้จะพาไปค่ะนะคะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ แล้วก็ดอกไม้จะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเดินทางกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้ากาญจน์จะพาไปชมข้างในค่ะ ไปกันค่ะ นี่นะคะป้ายแรกเลยค่ะ เบญจมาศบานในม่านหมอก ซึ่งเป็นป้ายคัดเอาท์ที่อยู่มายาวนานมากๆเลยค่ะ ป้ายนี้นะคะ ไปกันข้างในค่ะ นี่นะคะ ปีนี้ค่ะอำเภอวังน้ำเขียวทำใหม่ค่ะ ขุดสระน้ำใหญ่กว้างกว่าเก่าค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้นะคะ จะเป็นสะพานค่ะ แต่ปีนี้เปลี่ยนแปลงใหม่เลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ โอ้สวยงามมากๆเลยค่ะอุ้ยสดชื่นมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่ดอกจะเป็นชั้นๆนะคะ นี่สวยงามค่ะ มองด้วยตาเปล่าจะเป็นสีม่วงออกชมพูนะคะ ม่วงชมพู นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ช่อสีเหลืองนะคะ ข้างนอกขาวค่ะ ข้างในเป็นเหลืองนะคะ ป้ากาญจน์ก็ไม่ค่อยรู้ รู้แต่ว่าเป็นเบญจมาศค่ะ แต่จะมีหลายชื่อหลายสายพันธุ์อยู่มากนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็น เบญจมาศเหลืองดอกใหญ่ค่ะ นะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ กลีบซ้อนกันเยอะมากค่ะนี่ ตามจริงก็ไม่ให้จับนะคะ ขออภัยค่ะ นี่ค่ะ โอ้อันนู้นค่ะ เป็นทรงตูมค่ะนี่ สีขาวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่แสดงว่าเมล็ดพันธุ์ปนกันนะคะ นี่ที่ออกมาแบบนี้นะคะ แสดงว่าตอนเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะเขาคัดแยกบางทีมันคล้ายกันเนาะนี่ค่ะ ก็จะมีเบญจมาศเหลือง สวยงามค่ะ ไม่ต้องไป ซื้อนะคะ มาดูที่นี่ค่ะ แล้วเข้าฟรีนะคะ ไม่ได้ เสียสตางค์ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาทำทุกปีนะคะ จะออกทุกปี แล้วปีนี้นะคะ ก็ มีคนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะนะคะ โอ้ ประการมาทุกปีก็อลังการอย่างนี้ทุกปีเลยค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ลองดมดูนะคะว่าหอมไหม ก็มีกลิ่นอ่อนๆค่ะนะคะ ดูสิคะดอกเขานี่ใหญ่เกือบเท่าหน้าประการเลยนะ ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ยสวยค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาชมค่ะนะคะ ทุกคนนะคะที่ ติดตามประการดูช่องประการนะคะ มาชม วังน้ำเขียวค่ะ มากางเต็นท์ค่ะนะคะ ถ้าจะมาให้ดีนะคะ ประการจะบอกวิธีนะคะ มาให้ดีคือมาตอนเช้าค่ะ มาแต่เช้าเลยนะคะ6 โมงตี 5นี่มาได้เลยค่ะ เพราะว่ามีพอแสงสว่างขึ้นก็ออกมาได้เลย ถ้าตอนเย็นก็จะเป็นช่วง5 โมงเย็น6 โมงเย็นค่ะ แต่ตอนเย็นคนจะเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใครก็ร้อนกลางวันก็ไม่อยากออกมาเนาะ ชมกันไม่หวาดไหวค่ะ เยอะแยะมากมาย ว้าว นะคะ นี่ค่ะ อันที่บานแล้วปลูกบานก่อนเขาก็จะเหี่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะเหี่ยวแล้วก็จะร่วงโรยไปนะคะ ดอกใหม่ๆกำลังตั้งตูมก็มีค่ะ นี่ค่ะก็มีซุ้มให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ เย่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  <laughs> นี่ค่ะ ซุ้มถ่ายรูปนะคะใครชอบถ่ายรูปใครชอบเก็บภาพนะคะมาค่ะแต่งตัวสวยๆนะคะแต่งตัวสวยๆมาเลย นี่นะคะปีนี้ค่ะมีบันไดสวรรค์ค่ะ ให้สำหรับขึ้นถ่ายรูปนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะนี่ป้ากาญจน์ก็ขึ้นมาอยู่บนนี้เลยค่ะ ก็มีทั้งหมดหลายขั้นอยู่ค่ะ โอ้สวยจริงๆค่ะ แล้วอันนี้นะคะยังอีกหลายวันค่ะนี่งานมีตั้งแต่ วันที่ 9 จนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะคะ เนี่ยค่ะเขาจะเปิดช่วงนี้ค่ะทุกปีเลยนะคะ ก็มีน้องๆถามเข้ามาค่ะว่า มันมีวันไหนป้ากาญจน์หนูจะได้ไปถูกนี่ค่ะวันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่า มีวันที่ 9 ถึงวันที่ 25 ค่ะ นี่ค่ะตอนนี้ยังบานไม่มากนะคะแต่ต้นที่บาน ใกล้จะโรยก็มีนะเนี่ยค่ะเป็นธรรมชาติเนาะ บางสายพันธุ์ก็อาจจะ บานเร็วแล้วก็ร่วงช้านะคะบางสายพันธุ์อาจจะบานช้าแต่ร่วงเร็วก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเป็นธรรมชาตินะคะสวยงามค่ะอันนี้คือโซนสี ม่วงนะคะม่วงพีชเนาะ สวยงามค่ะ โอ้สวย นู่นไปล่องโน้นค่ะ นี่นะคะ ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ เป็นเบญจมาศดอกใหญ่ค่ะ แต่ตรงนี้ยังไม่ใหญ่เท่ากับตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นใหญ่กว่าค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้องมีการรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ดูแล แล้วอันที่ยังไม่บานก็เยอะอยู่นะคะ แต่อันบานแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ พันธุ์สีขาวค่ะ เป็นสีขาวกลมๆนะคะ กลีบ แซะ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 ละเอียดมากๆเลยค่ะ โอ้สวยค่ะ สวยบรรยายไม่ถูกค่ะ ต้องมาดูด้วยตัวเองนะคะ นี่ค่ะเขาจัดทุกปีเลยนะ ป้ากาญจน์ก็มาเกือบทุกปีค่ะ22 ครั้งนี้ป้ากาญจน์มาสักครึ่งหนึ่งมั้งคะ นะคะ ก็คือสวยค่ะ เนี่ยค่ะ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญเนาะแต่สำหรับที่อื่นนะคะ เรายังดั้นด้นไปเนาะอันนี้อยู่ใกล้บ้านตัวเองแท้ๆนะ ใกล้บ้านป้ากาญจน์มากๆเลยค่ะ แค่10 กิโล ป้ากาญจน์ยังไม่ค่อยจะมาดูเลยนะคะ แต่ถ้ามีเพื่อนมาป้ากาญจน์ก็พามาค่ะนะคะ น้องๆคนไหนถ้าอยากให้ป้ากาญจน์พามาก็มาหาป้ากาญจน์นะ มากางเต็นท์บ้านป้ากาญจน์ได้เลย แล้วก็ จะพามาชมดอกเบญจมาศค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่สมบูรณ์ก็ยังมีอยู่นะคะ สีขาวสวยมากค่ะ แต่มันก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ไปตรงนู้นค่ะ ไปดูตรงนู้น นี่ค่ะ ป้ากาญจน์ว่ามันก็เป็นธรรมชาติค่ะ มันมีของสดชื่นเนาะ มันก็ต้องมีของเหี่ยวเฉาเป็นธรรมดาเนาะ เนี่ยค่ะ คือชีวิตธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ มองดูอีกแบบนึงก็กลายเป็นสีขาวอมน้ำตาลนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนึงค่ะ เหมือนช็อกโกแลตเลยเนาะ นี่ค่ะ เขาจะมีซุ้มให้ถ่ายรูปตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นผ้าม่านนะคะ เอามีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะนี่ไม่รู้เขาไปเอามาจากไหนนี่ แต่ป้ากาญจน์ไม่นั่งหรอกค่ะ ป้ากาญจน์ยังแข็งแรง นี่ค่ะ ว้าย นี่นะคะ เป็นที่ถ่ายรูปเช็คอินอย่างดีเลยค่ะนี่ คนรอคิวเลยนะคะ เวลาเสาร์อาทิตย์นี่ คนจะรอคิวเลย สวยงามมากๆค่ะ ขออนุญาตถามค่ะ รดทุกวันไหมคะ
รดทุกวันครับ
เหรอคะ
ครับผม
โอ้เนาะ
วันละครั้งครับ
ค่ะ แล้วรับผิดชอบแปลงของเราเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ เขามอบหมายให้อะเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มอบหมายให้แล้วก็ปลูก แล้วทีนี้บานเร็วมันก็ร่วงเร็วเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คงจะเป็นแสงแดดใช่ไหมคะนี่ ที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ นี่บานตั้งแต่ต้นเดือนแล้วครับ
ค่ะ บานก่อน ก็เห็นพี่สาวนะคะ มาเที่ยวบอกว่าบานแล้ว ก็เลยมาดูค่ะ แต่ตอนนี้มีงานก็เต็มตัวเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
นี่นะคะ กองอำนวยการค่ะ เรามีปัญหาอะไรมีอะไรที่เราจะ สงสัยเราก็มาถามที่นี่ได้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาทำงานนะคะ วันนี้วันอังคารค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมี ร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ บางร้านก็เปิดแล้ว บางร้านก็ยังไม่เปิดค่ะ เพราะว่า เนาะประกาศมาแต่เช้าค่ะ เนี่ยค่ะ มีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งอาหารนะคะ ไวน์ค่ะ นี่คือไวน์วังน้ำเขียวนะคะนี่ไวน์ท้องถิ่นค่ะ ทำมาจากองุ่น ทำมาจากสตรอเบอรี่นะคะ นี่ไป ชมต่อค่ะ เสียงถ่ายตก
ปูเป็นสตรอเบอรี่จ้ะ
ถ้ายังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับผม
<laughs> อันนี้สีน้องเขาบอกว่าสีชมพูคือสตรอเบอรี่นะคะ สีเขียวคือองุ่นนะคะ เดี๋ยวป้ากาญจน์จะลองชิมดูค่ะ คุณน้องทำเองเหรอคะ
พี่ทำแล้วผมมาขายเฉยครับ
อ๋อค่ะ ขายยังไงคะ ขายเป็นขีด ขายเป็นถุง
ขายเป็นห่อครับห่อ35 3ห่อ100จ้ะ
อ๋อ อืม อร่อยค่ะ กลมกล่อม เดี๋ยวชิมองุ่นด้วยค่ะ องุ่นสีม่วงนะคะ กวนออกมาก็จะเป็นสี ม่วงดำๆนะคะ นะคะ นี่ค่ะ คือข้อสำคัญคือชิมแล้วต้องซื้อค่ะ ต้องอุดหนุนน้องเขาเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องเขานะคะ ประการมาเช้ามากค่ะ ร้านค้าน้องเขาก็อาจจะขายของจนเลิกค่ำนะคะ ก็ยังไม่เปิดกันเนาะ เดี๋ยวเราเดินทางออกไปดูข้างนอกอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านกันนะคะ ไปค่ะ
กะหล่ำไม่เหรอด้วยผักอะไร
นี่ค่ะ เพื่อนยังชอบว่าแกซื้อมาฝากฉันที่ว่ะอร่อยแกเขาชอบมากเลย
ตัดมาเช้าผมลูกไปตัดแต่ตี 4
เนี่ย
ลองค่อยตัด
<laughs> นี่ค่ะ ประการก็ซื้อ ผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะคะ ของชุมชนที่เขาทำนะคะ ผักกาดแก้วค่ะ กิโลละ70 บาทนะคะ ถ้ากรุงเทพนะกิโลเป็น150เลยนะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ มาเที่ยวแบบนี้ต้องซื้อของชุมชนไปรับประทานนะคะ นี่ค่ะ ร้านค้ายังเยอะมากเลยนะคะ แต่ยังไม่เปิด ถ้าใจดีต้องมาตอนบ่ายค่ะ มีมะขามหวานด้วยนะ นี่ค่ะ มีไวน์มีน้ำสตรอเบอรี่ ไปค่ะ เดินออกไปค่ะ ผู้หญิงก็อย่างนี้แหละค่ะ นักเรียนหญิง <laughs> นี่ค่ะมีนี่ นะคะ เสื้อค่ะนี่เป็นเสื้อทีมนะคะนี่ เที่ยวผาเก็บตะวัน วังน้ำเขียวนะคะส่วนมากจะเป็นโลโก้วังน้ำเขียวนะคะ นี่ค่ะ ผู้สูงวัยนะคะส่วนมากเวลาไปเที่ยวเป็นทีมนะคะก็จะซื้อใส่กันค่ะถ่ายรูปเป็นแบบนี้ค่ะสวยงามมากๆค่ะ นี่ค่ะ
โอ้มีสายสะพาย สะพายได้
นะคะ เนี่ยค่ะคือความสุขของผู้สูงวัยนะคะ ป้ากาญจน์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเลยล่ะค่ะ
900 บาท
โอ้หมวกสวยมากๆเลย
ลองได้เลยลองได้นะครับ แล้วดูก่อนไหมครับ
น่ารักเนาะ
100
โอ้นี่ดอก อันนี้ยางอินเดียนะคะนี่ ยางอินเดียแบบลายสีแดงค่ะไม่เคยเห็นนะคะนี่ โอ้สวยงามค่ะนี่ อันนี้ต้นนี้ค่ะเนี่ยเมื่อก่อนเคยเห็นที่เชียงใหม่ค่ะเห็นในหนังโอ้อย่างชอบค่ะ ดอกลำโพงนี่ ส่วนมากจะมีที่ภาคเหนืออากาศเย็นๆนะคะ นี่นะคะวันนี้ป้ากาญจน์ก็พาเดินชมประมาณ1 ชั่วโมงแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวดอกไม้สวยๆนะคะจะปรากฏขึ้นในช่องนะคะ ช่วยกดติดตามช่วยกด Subscribe ช่วยส่งคอมเมนต์มาให้กำลังใจป้ากาญจน์หน่อยนะคะวันนี้ป้ากาญจน์พามาเป็นทริปพิเศษค่ะไม่ได้กางเต็นท์ก็จริงนะคะแต่ป้ากาญจน์พามาชมสวนเบญจมาศบานนะคะของอำเภอวังน้ำเขียวซึ่งเป็นงานประจำปีค่ะปีนี้จัดเป็นปีที่22แล้วนะคะเป็นครั้งที่22แล้วค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ใน โอกาสต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งกิ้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 งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปของป้ากาญจน์นะคะถึงจะเป็นคลิปธรรมดาของผู้สูงวัยก็ขอให้มาชมกันนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ